ในการเล่นเกม RPG นั้นทุกคนต้องการไกด์มือใหม่วันนี้เรามาอยู่กับ toihai จัดให้กับไกด์มือใหม่ใน1วันคุณควรทำอะไรบ้าง กับเกมที่เป็นขวัญใจใครหลายๆคนในภาค mobile ในตอนนี้พบกับเกม The Ragnarok ให้เสียงภาษาไทยโดย toihai เอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้คุณมาอยู่กับผม toihai วันนี้เรามาอยู่กับเกม The Ragnarok เราจะมาอยู่ในคอนเทนต์ว่า 1 วันเราควรทำอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูเลย ในเกมเนี้ยก็เหมือนกับหลายๆเกมที่มีทั่วไป มันจะมีเรื่องของ quest รายวัน ในส่วนของ quest รายวันเนี่ยคุณจะต้องทำมันให้หมด มันก็จะมีแบบบาง quest ที่มันค่อนข้างน่ารำคาญอย่าง quest แบบที่มันจะแบบนี่ไง Battlefield World เนี่ยอันเนี้ยมันจะมาเป็นช่วงเวลาถ้าคุณเล่นไม่ทันเท่ากับแบบคุณไม่สามารถทำ quest จนจบอันสุดท้ายได้เลยอะถ้า quest อันไหนที่ทำได้ผมพยายามให้คุณทำเพราะว่าการทำ quest แต่ละวันอะมันจะได้เรื่องของเหรียญเนี่ยเหรียญก็เอาไปแลกตัวของ item ในมอได้เนี่ยอย่างเช่นแบบเราเอาไปแลกพวกแบบเนี่ยอาวุธโบราณเอ่ยแฟชั่นเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยคุณสามารถนำมันไปแลกได้ ถ้าคุณทำถึงขั้นนี้ก็จะมีตัวในส่วนของ แสงเอาไว้อัพอาวุธโบราณของคุณขั้นสุดท้ายก็จะมีเพชรให้คุณด้วยอะของ quest board เนี่ยมันจะมีทั้งหมด3ระดับสีม่วงสีขาวแล้วก็สีทองแต่ละระดับอ่ะมันจะได้ในส่วนของรางวัลไม่เท่ากันถ้าใครดวงดีได้ quest สีทองขึ้นมาถือว่าคุณได้ EXP กับเงินแล้วก็ item ค่อนข้างดีเลยให้คุณรับไว้สามารถอัพ quest board ได้วันละ6ครั้งอ่ะมาพูดในส่วนของดันรายวัน dungeon รายวันตัวเนี้ยมันจะมี2แบบคือแบบแรกคือ dungeon รายวันที่เราลงคนเดียวได้เลยในส่วนเนี้ยคุณจะได้เรื่องของอาวุธแดงแล้วก็อาวุธทองแล้วก็เงินแล้วก็เหรียญเนี่ยเอาไว้แลก item ในมอได้อีกอ่ะแล้วคุณสามารถลงมันได้3ครั้งต่อ1วันแต่เดี๋ยวก่อนผมจะบอก trick อะไรให้ในการลงดันเนี้ยถ้าคุณลงดันพวกเนี้ยเป็นครั้งแรกสมมติ <coughs> คุณเพิ่งเลเวล55แล้วอยู่ดีมันดันนี้เปิดใช่ปะให้คุณลงไป1ครั้งไอตัวตรงสะสมจำนวนครั้งอ่ะมันจะไม่ลดถ้าคุณลงดันครั้งแรกมันจะไม่ลดจำนวนครั้งก็คือเนี่ยดันระดับง่ายเนี่ยคุณลงครั้งแรกเลยไม่ลดมันจะไม่ลดจำนวนครั้งก็จะกลายเป็น3กับ3เหมือนเดิมคุณลงอันที่2ก็จะไม่ลดเหมือนเดิมถ้าเป็นครั้งแรกแต่ถ้าหากคุณเคยลงดันพวกนี้มาแล้ว สมมติเมื่อวานคุณลงดันพวกนี้ มาแล้วครบหมดแล้ววันถัดมา ถ้าคุณจะลงดันพวกนี้อีกอ่ะมันก็จะใช้จำนวนนี้แหละมันจะนับก็คือง่ายๆคือครั้งแรกที่คุณลง dungeon พวกนี้มันจะไม่ถูกนับมันจะเหมือนกับการที่ว่าเราเพิ่งเปิดดันใหม่อ่ะเปิดดันใหม่คุณเคยลงมาแล้วก็จะถูกนับครั้งสามารถลงได้ทั้งหมด3ครั้งต่อ1วันแล้วยังมีในส่วนของ Elite Dungeon ในส่วนของ Elite Dungeon คุณผู้ชมอยากถามว่ามันต่างยังไงกับ dungeon รายวันพูดตรงๆว่ามันยากกว่าและรางวัลมันต่างกันคุณจะได้ item แดงแต่ item แดงใน Elite Dungeon เนี่ย จะสามารถ re option ได้ขึ้นอยู่กับระดับ เดี๋ยวพาไปดูให้เห็นภาพเลยแล้วกันนะ เนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ย มันจะมีไอเทมแดง 3 อันให้คุณเลือก คุณสามารถคลิกได้เลยว่า ของอาชีพสายอะไรคุณจะสามารถดูตรงนี้ได้ และถ้าหากเนี่ยคุณดู option ลด damage ธาตุ Earth บวก 0.99% ไอ้พวกเนี้ยคุณสามารถใช้ตรงนี้ re ได้เลือกรายการอีกครั้งคือการ re option เดี๋ยวผมใช้ให้ดู เห็นป่ะคุณเนี่ย พอ re option แล้วมันจะกลายเป็นแบบ สุ่ม option ให้มันดีขึ้นกว่าเดิม หรือว่าแย่ลงกว่าเดิมขึ้นอยู่กับดวงของเรา ต่อมาก็จะเป็น dungeon ของ dungeon อุปกรณ์ อันนี้จะเป็น dungeon ที่เอาไว้ให้คุณหาของตีบวก เพื่ออัปเกรดตัวละครของคุณ ในกล่องพวกนี้จะประกอบไปด้วยเนี่ยมีเซนนี มี Material Random Box ไปเนี่ย อันนี้ก็มีแบบมีโอริมีรูเอาไว้ตีบวกพวกเนี้ย เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูว่าดันนี้มันเป็นยังไงและ มันควรเล่นยังไง เมื่อดันนี้เปิดมา มันจะเห็นตัว monster ทางซ้ายและการ์ดที่คุณได้เลือก3ใบ คุณจะต้องเลือกการ์ด ที่เรียกว่า มีประโยชน์ในอนาคตเพราะอันนี้มันเป็น wave การเลือกการ์ดใน dungeon นี้สำคัญมากเพราะส่วนใหญ่ผมจะเน้นเลือกเป็นขนาดมากกว่า dungeon เนี้ยไอเทมอาวุธแบบของรางวัลที่คุณจะได้จะเพิ่มมากขึ้นขึ้นอยู่กับจำนวนชั้นที่คุณลง ในส่วน dungeon ต่อมา Element Legion อันนี้คือ dungeon เป็น dungeon สัตว์เลี้ยง ในการที่จะลง dungeon สัตว์เลี้ยงคุณจะต้องมีเลเวล 56 ผมขอบอกเลยนะว่า มอนใน dungeon เนี้ยมันค่อนข้างที่จะ เก่งมากๆ เขาก็เลยแบบมีการ์ดที่เขาแนะนำให้ใช้ใน dungeon นี้ dungeon นี้มันเป็น dungeon ในรูปแบบฟาร์ม ระยะเวลาที่คุณจะสามารถฟาร์มได้คือ 1 ชั่วโมงก็คือ 60 นาทีตรงนี้ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใน dungeon นี้ monster ก็จะมีประมาณนี้เลย ไอเทมที่จะได้ก็จะมี เรื่องของ EXP อ่ะ แล้วก็มีเรื่องของกล่องใบเนี้ย มันจะเหมือนกล่องสัตว์เลี้ยงเนี่ยกล่องเนี้ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นไอเทมสวมใส่ มีการ์ด แล้วก็มีตัวบูปิน <coughs> ผมลืมบอกไปว่าเกมนี้มีบูปินแต่ผมจะพาไปเข้าเรื่องบูปินอีกทีนั้น เดี๋ยวเราพาไปดู dungeon Dungeon ก็จะเป็นในแนวนี้ แล้วคุณสามารถฟาร์มได้1ชั่วโมง ผมแนะนำให้พวกคุณฟาร์มเป็นเป้าเดี่ยวกันนะ เพราะว่ามันเก่ง เนี่ยขนาดผมเลเวล60แล้วนะเนี่ย dungeon ก็จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าคุณฟาร์มไปเรื่อยๆ มันก็จะ drop กล่องให้คุณ คุณเห็นปะ พอผมเข้า dungeon นี้ระยะเวลาตอนแรกจาก 60 นาที มันจะลดเหลือ 58 นาที ง่ายๆคือ dungeon นี้คุณฟาร์มใน 1 วันได้ 1 ชั่วโมง เอาง่ายๆเลยขอ 1 ชั่วโมงในการเล่นอะมาฟาร์มแบบนี้ หรือไม่ก็ก่อนนอน ในส่วนของ dungeon ทีม สิ่งที่คุณจะได้คือเหรียญเอาไว้ซื้อกลางนะ แต่มันคือตลาดเอาไว้ซื้อ item ของเราเอง แล้วก็ตัวอัปเกรด อันนี้คือหินเอาไว้อัปเกรด item ไอ้นี่ก็เป็นทั่งเอาไว้อัปเกรด item เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นกล่องบูปินให้คุณ craft item ที่เรียกว่าดีกว่า item ที่มัน drop โดยทั่วไปได้นะมาเดี๋ยวผมพาไปสำรวจ dungeon ทีมหน่อยว่าเป็นยังไง ถ้าคุณมาคนเดียวอ่ะ โอ้โห ตาเหลือก เพราะมันจะต้องเล่นนานมาก มันก็จะเป็นประมาณนี้แบบ dungeon ทีม อันนี้ผมแนะนำให้คุณลงทุกวัน เนี่ยคุณตีเซตนี้จบ มีเซตถัดไปอีก 20 ตัว แล้วก็เซตถัดไป 20 ตัว น่าจะประมาณ 4 รอบ 3 รอบ 4 รอบ มันก็เลยแบบให้เวลาเราเยอะหน่อย แนะนำให้ลงเป็นทีม ลากมานี่ ลากมา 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 เป็นหมู่ ลาก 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 ลากมด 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 มดแดง มานี่ มานี่ มา มา มาระเบิดให้ทั่วหน้ามา 21 หลอด ตีชาติไหนจะตายอ่ะ คุณผู้ชมผมขี้เกียจตีแล้วอะไปเราไป part ต่อไปแล้วกัน ผมเอามาให้ดูแค่นี้ ส่วนในเรื่องของรางวัลเราก็จะได้อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ มันจะสุ่มได้ แต่ของผมอะถ้าหากผมตีเสร็จอะมันก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่า มันไม่ดีรอบให้ตั้งแต่เมื่อวาน ผมลงไปเมื่อวาน เหมือนกับวันนี้ก็คือวันสุดท้าย ของการแบบทดลองเล่นแล้วก็ น่าจะแบบไม่ได้รีรอบให้ อันผมออกไปอย่างอื่นเลยแล้วกัน คุณรู้ไหมว่าการรับ quest ไม่ได้มีแค่เฉพาะ การรับตัว quest board เพียงเท่านั้น แต่การรับ quest มันมีเรื่องของตัวนี้ด้วย ตัว item ชิ้นนี้ item ชิ้นนี้คือ item ที่จะทำให้คุณ รับ quest ซึ่ง item ชิ้นนี้แบบ ในการรับ quest เนี่ย คือคุณสามารถรับได้ 1 ครั้งต่อรอบ ผมแนะนำให้คุณรับ quest ตัวเนี้ยวันละ 5 รอบ เพราะอะไร เพราะว่าตัว quest ตัวเนี้ย มันจะเชื่อมโยงกับ quest รายวันตัวของ ตัวนี้ภารกิจผจญภัย มันจะให้คุณทำการทำ quest ตัวนี้ 5 ครั้ง ก็จะมีของรางวัลแบบก็จะสุ่มได้ตามนี้ตามที่มันบอก แต่ quest นี้ผมพูดตรงๆเลยนะว่าค่อนข้างน่าเบื่อ ยังไง เดี๋ยวไปดูมา คุณดู จำนวนตัวละครที่คุณต้องฟาร์ม 70 ตัวต่อ quest แต่ถ้าคุณลง 5 รอบ มันจะเปลี่ยนมอนนะ แต่ว่าก็ยัง 70 ตัวเหมือนเดิม เท่ากับว่าคุณจะต้อง ลงไป ฆ่ามอนไป 300 กว่าตัว คุณคิดดูว่าแถม AI เกมนี้ก็เอาเรื่องอยู่อะ โคตรน่าเบื่อเลยเป็น quest ที่น่าเบื่อมาก พูดตรงๆเลยนะ แต่มันได้ของก็คุ้มอะ ผมลืมบอกไป ถ้าหากคุณเลเวลเยอะ มันไม่ใช่แค่ 70 มันเพิ่มเป็น100 <laughs> มันจะเพิ่มเป็น100มันก็เลยทำให้แบบหัวเสียมากในการทำ quest เนี้ยของผมอะ ผมก็เลยแบบ ทำบ้างไม่ทำบ้าง quest daily ผมก็ไม่ค่อยทำอะ พูดตรงๆเลยนะ ผมก็ไม่ค่อยทำอะ เพราะแบบบางทีเราไม่ได้มีเวลาเล่นอะ เราก็เล่นแค่ส่วนแบบที่มันสำคัญเอาดีกว่า ต่อมา เราจะมาพูดเรื่องของเรียกว่าเรื่องของการ์ด คุณผู้ชมรู้ใช่ไหมว่าในเกมนี้มันมีการฟาร์ม แบบ drop แบบฟาร์มตาม map ด้วย ในการฟาร์มตาม map มันจะทำการ drop ตัวของสมุดตัวนี้ สมุดตัวนี้ rank จะต่างกันตามจำนวนมอน ที่มันเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ ไอ้พวก rank F ก็อาจจะเป็นมอนที่กากๆหน่อย rank F กับ E rank F ถึง rank E อันนี้ก็จะเป็นมอนที่มันค่อนข้างเก่งขึ้นมานิดนึง ในการฟาร์มสมุดพวกนี้คุณจะสามารถฟาร์มได้ วันละ 99 เล่ม ต่อวัน ถ้าคุณกดใช้ มันจะทำการสุ่มตัวของ การ์ด นี่ มันจะสุ่มตัวของการ์ดให้คุณเลย พวกนี้ คุณก็เกิดข้อสงสัยว่า เอ้ย เกมนี้มันทำไมได้การ์ดง่ายจังไม่เหมือนกับแล็กภาคอื่นเลยอะ ที่มันให้การ์ดง่ายเพราะว่า คุณจะต้องเอาไป up level คุณดูดิ ใช้อย่างเยอะเลยเนี่ย ที่ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นบ่อเงินบ่อทองของเรา บิศาจ และพระ ถ้าคุณเลเวลแบบ ประมาณ 50 กลางๆอ่ะ คุณมาฟาร์มตรงนี้สบายเลยอ่ะ เนี่ยคุณดูดิ คุณดูจำนวน มนุษย์ที่อยู่แถวที่นี่สิ เนี่ยในการฟาร์มมอนก็จะ drop ตัวของวัตถุดิบมันด้วย วัตถุดิบมันสามารถนำไป craft การ์ดของมันได้เนี่ยก็จะ drop ของเอาไว้ enchant item เนี่ยในการฟาร์มแบบเนี้ย คุณจะได้ตัวของสมุดเล่มพวกนี้ด้วย และคุณจะยังมีโอกาส drop การ์ดของมอน ที่อยู่ใน map นี้ด้วย อย่างเช่นแบบคุณตี Whisper ก็มีโอกาส drop การ์ด Whisper มา ไม่มีจำกัดการฟาร์ม คุณสามารถฟาร์มได้ทั้งวัน ว่าการฟาร์มมันได้ EXP จริงๆ สำหรับเกมนี้คุณเห็นปะเนี่ยฟาร์มก็ได้ base EXP 315 ได้ job 17 อะไรพวกเนี้ย ถ้าใครมีเวลาว่างผมแนะนำให้คุณฟาร์มนะ ถ้าใครไม่มีเวลาว่างคุณก็ฟาร์มเท่าที่คุณมี blessing ถ้าคุณมี blessing คุณก็ฟาร์ม ถ้าคุณไม่มี blessing คุณก็ไม่ต้องฟาร์ม ถ้าคนที่ไม่มีเวลา คุณจะแบบ ถ้าคนไม่มีเวลาคุณเก็บ blessing ไปถึง 1,000 แล้วก็ไปหาฟาร์ม ทีเดียวจบ คุ้ม มาต่อไปเรามาเข้าสู่เรื่องของที่คุณจะต้องซื้อ คุณต้องซื้ออะไรบ้าง แล้วก็ shop ตรงนี้เลย สิ่งที่ผมจะแนะนำให้ซื้อที่มันใช้เพชรซื้อและดีที่สุด เพชรแดงนะ นี่ค้อนเจาะทำให้คุณสามารถใส่การ์ดเพิ่มได้1สล็อต ผมแนะนำว่าถ้าหากมีเพชรซื้อเก็บไว้ใช้เรื่อยๆ ปลดล็อกไปเรื่อยๆ แล้วก็ในส่วนของ ตัวไอ้เนี่ย ตัวอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจแล้วกัน แต่ถ้าเป็นผมผมก็คงแบบ ถ้ามันถึงเวลาที่เหมาะสมผมก็คงอาจจะใช้เพชรลุงซื้อค้อนมาเก็บไว้ ผมอยากให้คุณ ศึกษาการเล่นให้ดีๆ สำหรับเกมนี้ผมไม่อยากให้คุณมาซื้อ2ไอเทมนี้เลยอะตัวรี skill กับรี status เนี่ยผมไม่ค่อยอยากให้ซื้อเลย อันนี้ก็เป็นในส่วนของ rune พวกนี้ก็ ขึ้นอยู่ตามกำลังทรัพย์คุณแล้วกันว่าคุณจะซื้อได้ไหม มาถึงในช่วงของเซนนี สิ่งแรกที่คุณควรซื้อ นี่เลยผมซื้อการ์ด rank B เอาไว้ผสม ผมจะซื้อการ์ดตัวนี้เอาไว้ผสม ถ้าหากคุณมีเงินเยอะเหลือ ผมก็ซื้ออันนี้เต็ม เอาไว้ enchant เนี่ยพวกของตีบวกถ้าหากคุณมีเงินเหลือเนี่ย ถ้าคุณอยากพัฒนาไวเนี่ย อะไรไวอ่ะ คุณก็สามารถซื้อได้แต่มันค่อนข้างแพง พวกนี้แพงมาก ในส่วนของวัตถุดิบ พวกเนี้ยคุณจะซื้อก็ขึ้นอยู่กับ สายการเล่นของคุณ อย่างแบบผมเป็นผมผมก็จะซื้อส้มอ่ะ ผมซื้อส้มซื้อ แอปเปิลซื้อนู่นซื้อนี่ไว้ เพราะว่าผมเล่นพามันมีของพวกนี้สามารถนำไป craft การ์ด ที่จำเป็นได้ อย่างผมซื้อส้มเนี่ย ส้มผมก็สามารถนำไป craft เป็นการ์ดของ Baby Desert Wolf ได้ และส่วนที่ผมซื้อแอปเปิลแอปเปิลเราสามารถนำไปทำเป็นอาหารได้ ไอ้พวกเนี้ยให้คุณซื้อ ของที่คุณจะต้องใช้ craft เอาไว้สำหรับสายของพวกคุณที่เล่นกันนะ ผมแนะนำให้ซื้อไว้เลย ต่อมา จะพาเข้ามาดู mart mart ในส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาเหรียญต่างๆ มาแลกเป็นไอเทม อ่ะ อันนี้ก็จะมีแบบไอเทม Imaginary Sword ก็จะเป็นไอเทมโบราณ ไอเทมชิ้นนี้ก็จะช่วยเพิ่มค่า status เราได้เนี่ย ไอเทมชิ้นนี้ถ้ามีโอกาสก็ซื้อมา1ครั้งซื้อมาเลย ต่อไปเป็นเรื่องของ dungeon shop อันนี้ก็เป็นเหรียญจาก dungeon ที่คุณลง dungeon อาวุธ คุณสามารถนำมาแลก ตัวไอเทมพวกนี้ได้ ถ้าคุณไม่รีบร้อนอะไรก็ผมแนะนำให้เก็บมาแลกของเทพต่อมา Endless Tower Shop ในส่วนเนี้ยมันจะเป็นตัวของประดับ ที่ช่วยเพิ่ม ความสามารถของ skill ให้กับคุณ Holy Light Ring แหวนนี้จะทำการ skill Holy Light Damage skill บวก 10% ต่อเลเวล skill คุณใช้แหวนนี้ คุณอัพ Holy Light 9 แล้วถ้าคุณใส่แหวนนี้ Holy Light คุณจะกลายเป็น 10 แหวนพวกนี้สามารถ อัปเกรดได้ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูนี่ เห็นปะของพวกนี้ ที่มันอยู่ในดันเนี่ย เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดตัวของแหวนให้มันเก่งมากยิ่งขึ้น ก็จะเพิ่ม status max HP เพิ่ม physical อะไรพวกเนี้ย และถ้าคุณผู้ชมอยากถามว่าเหรียญพวกนี้เราเอามาจากไหน ตามชื่อนะครับท่านผู้ชม Endless Tower Shop มันคือเหรียญที่เราได้จากการลง100ชั้น คุณสามารถนำมันมาแลกพวกนี้ได้ ถ้าหากคุณซื้อแหวนที่คุณต้องการหมดแล้ว คุณก็ เอาตัวเหรียญเนี่ยมาซื้อตัวนี้ไว้อัปเกรดตัวอาวุธโบราณส่วนหน้ากากของคุณได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันใช้เวลาแล้วก็มันลง100ชั้นถึงจะได้อะคุณผู้ชม มันก็เลยจำกัดหน่อย ตลาดกล่องรูน ถ้าเราได้เศษมาแล้วก็เอามาแลกเป็นรูนเราได้ อันนี้ก็เป็นตลาดที่ War Shop ก็คือตลาดของพวกที่แบบคุณลงกิจกรรมอะไรประมาณนี้ War Shop ก็จะเป็นแบบกิจกรรมยึดพื้นที่แล้วไปตีกันอะประมาณนั้น มาเรามาในส่วนของเรื่องการ craft สิ่งที่ผมจะแนะนำให้คุณ craft เอาไว้อย่างแรกคืออาหาร อาหารพวกนี้มีการเพิ่ม status ดีมาก ตัวแอปเปิลเนี่ย ถ้าคุณเล่นตัวของพระมันบอกว่าน้ำแอปเปิลจะช่วย Casting Speed บวก 50% ก็คือร่ายไวมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่ 50% 55 นาที อย่างถ้าคุณเล่นเป็นสายจอมเวทหรือสายเวทเนี่ย อาหารนี้จะช่วยเพิ่ม Int 10 เป็นเวลา 10 นาที คุณสามารถซ้อนทับมันได้ก็คือคุณสามารถ craft เป็น100แล้วคุณใช้ไป100มันก็จะอยู่เป็นแบบ เพิ่มตามจำนวนระยะเวลาที่คุณใช้ อันนี้ก็จะทับซ้อนทับได้สำหรับสายเวทก็แนะนำให้ craft อันนี้ไว้ เกมนี้มันมีการ craft ของไอเทมด้วย ถ้าหากคุณได้ blueprint คุณสามารถ craft ไอเทมที่มัน เจ๋งกว่าไอเทมแดงอันอื่นได้ก็คือไอเทมอุปกรณ์พิเศษ คุณเห็นนี่ อันนี้คือแหวน Golden Thief Bug ในส่วนของแหวน Golden Thief Bug เนี่ย มันสามารถ Evo ได้ มันดีตรงที่มัน Evo ได้และแหวนมันอะถ้าหากเรา refine เนี่ย ก็จะมีเรื่องของ status M Damage Reduction เนี่ย เพิ่มขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยเห็นปะถ้าหากคุณ refine ถึง 15 ก็จะมีเอฟเฟกต์เสริมของแต่ละอันด้วยพวกไอเทมอุปกรณ์พิเศษก็คือเหมือนไอเทมบอสนั่นแหละ ของพวกนี้ได้ยังไง ตีบอสกับคุณไปตีมอนที่มัน drop กล่องแดง อย่างเช่น Mimic เนี่ยคุณก็จะได้ใบพวกนี้มา ใบพวกนี้สามารถนำไป craft ได้ ในส่วนของบอสก็จะ drop พวกนี้ไว้ ถ้าคุณมีเวลาว่างก็ไปแย่งบอสกับคนอื่นเอา เนี่ยก็จะ drop กล่องพวกนี้ รู้สึกว่า Mimic มัน drop นะ ผมเคย drop จาก Mimic ครั้งหนึ่งอะอยู่ไสนี่ไง Mimic drop
ในส่วนของ Mimic ก็จะ drop ได้มากกว่าคนอื่น เพราะว่ามันมีแค่2ไอเทม
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 1 วันคุณควรทำอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นแหล่งความรู้ที่ผมได้เล่นในเซิร์ฟนี้มาเป็นประสบการณ์ของผม มันอาจจะมีอะไรที่ผิดพลาดหรือไม่เหมือนกับคนอื่นที่เขาประสบพบเจอมา ก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าหากคุณผู้ชมชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ toihai ไปแล้วนะ แล้วอย่าลืมเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย